ครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะพี่เนาะ ขอสวัสดีทุกท่าน ตอนแลงๆ มื้อวันจันทร์ครับเนาะ แลงวันจันทร์ มื้อนี้มากินส้มตำปูปลาร้าคือเก่าพี่เนาะ ใส่บักกอกพี่เนาะ ใส่บักเหงกครับเนาะ ตำปูปลาร้า ตำบักหุ่งเหิมครับพี่เนาะ ตำบักหุ่งเหิมตามเคย ได้บักหุ่งเหิมเหลือจากมื้อนั้นพี่เนาะ มา มื้อนี้มากินกับ ขอโทษขออภัยกับพื้นที่ที่เล็กน้อยพี่เนาะ นี่เขาก็มีขนมจีนนะ ขนมจีน ซื้อมาอันละ 10 บาทพี่เนาะ ก็มีผักต่างๆ ผักหลายอย่างพี่เนาะ นี่ผักกาดแหน่ มีมะเขือม่วงพี่เนาะ ว่าได้เป็นหมากถั่วพูพี่เนาะ หมากถั่วพูก็เป็นใหม่ๆ แซ่บๆ รัวๆ เลยพี่เนาะ นะครับ มา นี่ก็มีผักกาดหินพี่เนาะ ผักกาดหิน ผักกาดหินเก่าเนาะ ผักกาดหินใหม่ๆ ครับเนาะ ของแซ่บของนะจ๊ะครับ ผักกาดหินนะ นะจ๊ะขออนุญาตกินน้ำนิดนึงพี่เนาะ รู้สึกว่าแซ่บๆ แล้ว เดี๋ยวนะจ๊ะขอเปิดงานก่อนนะ ขอเปิดงาน วันนี้มาไลฟ์อีก มาถ่ายอีกคลิปหนึ่งพี่เนาะ คลิปหนึ่งตอนแลงๆ ครับ ฉลองกัน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามพี่เนาะ ที่เข้ามารับชมนะจ๊ะกัน บ่แม่นการทำงานก็มาหาอยู่หากินเก่าพี่เนาะ นี่ครับ กินผักกาดหินครับ แซ่บๆ นะ คำใหญ่ๆ ตาสวดพี่น้องกันเนาะ คำใหญ่ๆ ตาสวดเลยพี่น้องเนาะ เดี๋ยว ผักกาดหินพันขนมจีนพี่น้อง นี่ครับ พันขนมจีนให้พี่น้องก่อน ผักกาดหินพันขนมจีนให้พี่น้อง คำใหญ่ตาสวดก่อนพี่น้อง นี่ครับ มาฝากพี่ฝากน้องกันทุกคนกัน อ้ำเลยนะ เยี่ยม เขียวม่วง นิ่มมาก ครับ ผักกาดหิน วาซาบิเมืองไทยพี่น้อง เดี๋ยวขอครับเนาะ เอาขนมจีนพันผักกาดหินพี่น้อง ขนมจีนพันผักกาดหินเลย แซ่บๆ พี่น้อง คำใหญ่กันเนาะ คำตาสวดตาสวดเลยเนาะ เรียกว่าอร่อยมากพี่น้อง นี่ขออนุญาตยกพี่น้องนะ ค่อยสะใจพี่น้อง ยกคำใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ให้พี่น้องอาจจะกินมุมมาพี่น้องเนาะ ครับ ผักกาดหินเนี่ย อื้อหือ ขึ้นดังทวนพี่น้องเอ้ย เนาะ เอาพี่น้องมา แซ่บๆ พี่น้องเนาะ ไว้ก่อนนะครับ นี่พี่น้องเนาะ กินผักคำใหญ่ๆ ครับ ขับถ่ายง่ายพี่น้อง เยี่ยม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปพี่น้อง บ่ต้องมีหยังหลาย กินเพื่ออยู่ ไม่อยู่เพื่อกินเก่า แซ่บๆ นัวๆ ตำเองกินเองเนาะ ตำเองกินเองเนาะ มีแตงครับเนี่ย วันนี้กินแบบง่ายๆ นะ แบบง่ายๆ แต่อร่อย รับรองถูกใจหลายคนแน่นอนพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่บักกอกกันเนาะ เพิ่นว่าตำบักหุ่งใส่บักกอกเนี่ยแซ่บแซ่บพี่น้อง คำใหญ่ครับ ตาสวยครับเนี่ย แบบถูกใจเลยเนาะ โดยพื้นฐานนะจ๊ะก็มัก เป็นคนมักกินผักเนาะ มักกินผักอยู่แล้วครับ บ่ได้กินหรูหรามากมายเลยครับ มีแจ่วจ้ำ มีผักลวก ผักสดก็แซ่บ แซ่บคือเก่าพี่น้อง ครับ นะจ๊ะกินแบบง่ายๆ นี่ครับ อันนี้บ่เป็นสาลิบกินนะฮะ ขนมจีนพันผักกาดหินพี่น้อง พอแล้วครับ สำหรับมื้อนี้ ตบท้าย คำสุดท้ายไปเนาะ บ๊ายบาย บายครับ